ตั้งสมาธิแล้วปั่นปั่นแล้วก็ตรงตัวสินทวีชัย
เข้ากรอบแต่ก็เบานะครับ สินทวีชัย
แล้ว เล็งยังไม่เปิดไหลให้ติงก้าใหม่ มุม มากขึ้นเลยครับติงก้ามาดูว่าเลี้ยงจี้แล้วซัดด้วยซ้ายโอ้โห
ใจถึงครับลูกนี้ รออยู่ที่จุดนัดพบแต่ว่าติงก้า พามาจบเองครับ
มามีตัวดึงให้ติงก้าดึงแล้วก้มหน้าซัดพุ่งพุ่งกระชอกตัวซ้ำก็ซ้ำโอ้โห ชัดชัย
ปุ่มบล็อกมาเลยครับ ลูกยิงของชาคริตครับแรงแต่ว่าตรงตัวนะครับ
นะครับ จักรพันธ์ยิงครับ <laughs> ยังไม่เข้ากรอบ
จะปั่นเล่นเสาแรกจริงๆนะครับจักรพันธ์แต่ว่าก็ยังโด่ง ฤดูกาลนี้ทำไป2ประตูแต่เป็นจุดโทษ
ครับเหลี่ยมนี้บวรไหลให้กับอารอนมุมมันตีแล้วเปิดย้อนมาทางเสาสักหกจดโจโอ้โหของสมปองซ้ำอีกทีหนึ่งก็ไม่ได้โอ้โหต้องดูว่าตัวคงนี้มีใครมาเคลียร์หรือไม่หรือว่าโดนเสาครับ
สองดาบลูกนี้ของโอสถสภาครับเหลือเชื่อครับไม่ได้ประตู โอ้โห ดาบสองสมปองยิงหลุดเสาไปเองอีกซ้ำอีกทีก็ บดไปหน่อยครับ คนเดียวแหละครับ สองจังหวะซ้อนครับสมปอง
ถึงติงก้าเอาติงก้าเดินเลยไปแล้วเขาก็มีพื้นที่ด้วยหรือว่าไหลให้กับเดลาโตเล่ตามน้ำโอ้โห
ไปติดเสาครับ ซัดเสาแรกลูกนี้ผ่านชัดชัยไปแล้วแต่ว่าไปชน จังหวะเบรกยังไม่เฉียบขาดพอครับติงก้ารอจังหวะเลยครับไหลต่อให้ไม่ล้ำหน้าด้วยครับ แต่ว่าธงขึ้น ธงขึ้นอยู่ดีนะครับยิงเข้านี่กลายเป็นลูกปัญหาเลย
โฉบหนีโรซิโลได้อาครับอารอนฝากมาให้กับคนนั้นคืนขึ้นอารอนแล้วบอลเหลี่ยมมาเข้าเหลี่ยมพอดีโอ้โหเป็นปทุมครับที่มาขวางทัน
ส้มหล่นกลับมาหาแล้วนะครับอารอนแต่ว่า ก็ยังมีขึ้นมาศักดาครับ พักมาแล้วพลิกติงก้ายิง กดลูกนี้ก็ยังปลิ้นหลุดกรอบออกไป วันนี้สาดเติมขึ้นมาเกือบสุดเส้น ก่อนหน้านี้ช่วงเบรกสงกรานต์
ล็อกหนีหัวใช้ได้แล้วหาได้ซ้าย ซ้ายไม่ถนัดเปิดมามันย้อนไปหมดครับแต่ว่ายังได้อยู่ด้วยโอ้โหติงก้าโอ้โห
โยกหลอกตัวแรกได้แล้วแต่ยังติดตัวซ้อนอย่างสุริยาครับ ติงก้า หน้าปาก
ธีรชัยยิงครับโอ้โหฉลับกำแพงแล้วเข้าซองศิลปีชัย
โอ้โห
ยิงฟรีคิกเข้ามาแล้วนะครับ ก่อนหน้าโน้นแล้วก็จบเกมว่าคู่นี้เฉือนกันไม่ลง
เสมอกันไป0-0ครับโอสถสภา M150 สมุทรปราการกับสุพรรณบุรีนะครับจบแบบแบ่งแต้มครับทำให้สุพรรณบุรีมีเพิ่มเป็น15คะแนนจาก9นัดส่วนโอสถสภาก็มีเพิ่มเป็น6คะแนนครับอันดับก็ไม่ขยับไปไหนไกลด้วยกันทั้งคู่นะครับ
ครับแล้วนี่เราสองคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ